สบายดีตอนค่ำๆ นะพี่น้อง คลิปนี้กะบ่าวเอื้อกะสิพาเบิดสุผู้สุคนลงท่งเนาะ เนื่องจากว่าฝนตกแฮงสะเฮ็ดให้คันนาขาดเนาะ เบิ่งมื้อนี้บ่าวเอื้อก็เลยสิเอาท่อลงไปใส่คันนา เป็นท่อ PVC เนาะ ที่เวลาน้ำขึ้นน้ำลงมันก็สิปรับอันนี้ให้เนาะ ว่าเฮาสิปรับขนาดน้ำขนาดใดเนาะพี่น้อง เฮาก็ไปสุบใส่แล้วก็ปรับท่อลงจั่งซี้นะ ถ้าเฮาบ่ใส่คือคันนาเฮาจะขาด เพราะว่าเนื่องจากว่าท่อมันระบายน้ำบ่ทันเนาะพี่น้อง รู้สึกว่าคันนาจะขาด เจ๊เพิ่นก็เลยสั่งว่าเอาท่อลงไปใส่คันนา เพิ่นว่าเดี๋ยวฝนตกลงมาอีกสิเฮ็ดให้คันนาเฮาขาดเกือบเบิดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวไปติดตามชมเนาะพี่น้อง ว่านาไฮ่ใหม่ที่เจ๊เพิ่นดัน มันสิขาดบ่หรือจั่งใด ก็ค่อยไปติดตามชมนำกันเบิดสุผู้สุคน นาไฮ่แรกพี่น้อง มาหกแท้เด้ นี่แหละ ว่านะ โอเค ไป ไปนาไฮ่ต่อไป พาแวะเบิ่งหมากพริกก่อนพี่น้อง ป๊าด ผักบุ้ง ผักบุ้งถืกน้ำ นี่นี่ ยอดหนึ่ง ยอดหนึ่ง งามขนาด บ่ได้เก็บไปผัดเนาะพี่น้อง มื้อนี้นี่ โอ้ มีแต่ยอดงามๆ ผักบุ้งธรรมชาติ โอ้ คือมันล่มแท้ บัวเบี้ย บัวเบี้ย อันนี้เป็นพริกบ่าวเอื้อที่น้ำท่วมนะพี่น้อง ยังอยู่ไหม โอ้ มื้อนี้ผมเอาพริก ดกขยาอยู่ จะเพิ่งเป็นอะไรนะ นี่มันสุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว นี่ สุกแล้ว แต่ทำไมมันเป็นอิหยังเขาวะนี่ มันอยากเป็นเหี่ยวๆ แม่พี่น้องเห็นบ่ พริกนะ คันมันสุกแล้วมันอยากเหี่ยว นี่ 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 เรียกว่าบ้งข้าว บ่ โอ้ย เฮ็ดอะไรดีวะ จักสิเซาเป็นบ้ง ต้นนี้คือเหี่ยวเนาะ สิบ่ตายซะบ่ลูก <laughs> อุ้ย เหี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย หลายต้นอยู่ สองต้น สามต้นแล้ว จุ่มนี้บ่เหี่ยว จุ่มนี้โอเค อันนี้มะเขือ มันสิแม่นมะเขือคืนเนาะ มันเป็นหนาม ซุมนี้กำลังเป็นดอกออกหมาก นี่ เพราะว่าแถวแรกนะบ่าวเอื้อปลูกก่อน แถวที่สอง แถวที่สามเนี่ยปลูกทีหลังเนาะพี่น้อง มันก็เลยเป็นนำหลังหมู่ แต่ว่าพริกขาวนี่ก็เริ่มเป็นแล้วนะ พริกขาวนี่ก็ได้ เฮ้ย สุกนำก็มีแล้วนี่ พริกขาว นี่ บ่ นี่ นี่ เป็นแล้ว ต้นนี้ก็ดกดก นี่ต้นมะฮุ่ง นี่ต้นมะพริก ต้นมะฮุ่งกำลังใหญ่ นี่ปลูกเป็นแถวซับกัน นี่ หนึ่ง สอง โอ้ย หลายขุมอยู่เด้อ ประมาณ 10 ปลาย ต้นมะฮุ่งปลูกสลับกับต้นมะพริก มื้อนี้ฮูน้ำนี่ โพดโพ นี่ต้นมะฮุ่งสิบ่เจือนฮอดต้นมะฮุ่งซะบ่นี่เหรอ โอ้ บ่ได้ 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 ตายโลดพู้น ฮูน้ำเนี่ยบ่ทันได้เอาท่อมาต่อ ต้นมะฮุ่งกำลังงาม น้ำหนองน่ะจนเต็มอีกแล้วพี่น้องพู้น ได้แล้ว ต้องเอาไม้มาขังไว้ก่อน จักหน่อย อย่าลงเด้อลูกเด้อ จักสิอยู่บ่อยู่ดอก คันตกมาอีกบัดนี้ก็คือสิอยู่อยู่ดอก ไป เอาท่อไปใส่ ท่อไปใส่ไฮ่นาไฮ่อื่นก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ถ่ายให้เบิ่งหมากพริกบ่าวเอื้อ น่าจะเสร็จอยู่ประมาณสองสามต้น ฝนฮำฝนหวด ฝนแซ่เลยแหละ เหลือแต่ยอด แต่ว่าต้นมะพร้าวก็คือสิซื่นอยู่ดอกบัดนี้ นี่ ต้นมะพร้าว ต้นมะม่วง ต้นมะฮุ่ง ต้นมะฮุ่งนี่จะปลูกไว้หลายๆ เพราะว่ามักกินตำมะฮุ่งเนาะพี่น้อง ไป เอาท่อลงไปใส่ไฮ่นาพี่น้อง ปู๊น อยู่ลุ่มพู้น เดี๋ยวเข้าไปติดตามเบิ่งว่านาไฮ่ใหญ่ไฮ่ลุ่มสุดว่าสิขาดบ่ ไฮ่ที่เพิ่นดันใหม่เนาะพี่น้อง มา มาพี่น้อง ใส่ท่ออีก โอ้ย ฮ้อนเด้ มันก็จะคือยามนานี่ หญ้าก็เขียวเขียว บ่าวเอื้อสิถ่ายให้เบิ่งทางด้านล่างเด้อพี่น้องเด้อ ท่อก็ท่อแตก รถเหยียบเบิด อยู่ออกจักหน่อยหนึ่ง คือบ่ลงวะ พอ ขึ้นมาได้ มา ตมแฮง ไป สิพาเบิ่งทางด้านหลัง แทนแทนแทน เพีย น้ำไฮ่นา เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย ว่าหลายส่ำใด นาไฮ่นี่ก็ที่มันสิหลาย ยังบ่ทันใส่ท่อพี่น้อง ท่อน้ำบ่ทันได้ใส่ แต่ซุมนี่น่ะคือปล่อยมันลงมา มันก็มาอังอยู่นี่เนาะ นี่ เสียงเขียดจะนาฮ้องเอ็กเอ็กเอ็ก โอ้ ท่อยังอยู่เทิงอยู่ ดันใหม่เด้นาไฮ่นี่ ป๊าด เดี๋ยวเบิ่งแหน่ แมงอัน พวกเขียดพวกอันนี้ โอ้ ยุบยับยุบยับอยู่ เลิกเด้นี่ สิบ่เพียงหัวเข่าพุ้นบ่ โอ้ เฮ็ดเอ็งเต็งอยู่ คือยามนาบ่พี่น้อง ฟังจากเสียง เสียงดังแอดแอดแอดนะ ไป บ่าวเอื้อสิพาลงไปเบิ่งนาไฮ่ใหญ่ที่เพิ่นดุดใหม่ นี่ สองไฮ่นี่ เดี๋ยวสิเบิ่งนาไฮ่ใหญ่ แล้วก็สิไปเบิ่งนาไฮ่นั้นต่อนะพี่น้อง ไป ไปติดตามชมนำกันว่าพี่น้องว่าจะขาดบ่ แต่ข้อยว่าขาด คันบ่ขาดน้ำต้องขัง ลักษณะแล้ว อันนี้เป็นนาดุดใหม่ นาดันใหม่ แน่ เว้ายังบ่ได้สุดขาดคำพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลด นี่คืออะไร กึกปึงอยู่นี่ เห็นบ่ แน่ นั่น เป็นโศกเลย เพียงแอวพุ้น เป็นไดจ้ะ นี่ ขาดกึ่งปึง ปานนั้นแหละ อันผู้อันดุดนาให้นะว่ารับประกันว่าบ่ขาด เพิ่นว่า น้ำจะต้องไหลขึ้นเทิง ขึ้นเทิงสติเจ้า ขาดจ้อย ทางพี้ก็อังอยู่ แสดงว่าน้ำมันค่อยลงมาพี้ มันไปขาดอยู่มุมนั่น อยู่มุมนี้ น้ำยังอังอยู่ น้ำยังขังอยู่ แสดงว่าน้ำนี่หย่อนลงมาทางนี้ เติบหนึ่งอยู่เด้ ไป สิพาย่างเลาะจักหน่อย นาใหม่เด้อตัวนี้ สิงามอยู่บ่ข้าวนะ <coughs> ตัวเทิงนี่ก็จักสิขาดหรือสิแนวใดก็บ่รู้เด้อตัวเทิงนี่ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเทิงกันพี่น้อง อันนี้นาไฮ่เทิง ขาดอยู่บ่ หรือบ่ขาด หรือว่าเป็นการฮั่ว การซึมลง สงสัยสิเป็นการฮั่วการซึมเนาะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ น้ำไหลลิดๆๆๆ ตัวนี้สิเป็นซึมลง ตัวนี้บ่มีการ เกือบขาดพู้นแหละคิดว่า เพราะว่ามันเป็นนาใหม่เนาะ มื้อนี้ผู้เหยียบคันนานี่ก็ล้มบ่เบี้ยบ่เบี้ย เป็นการซึมลง บ่ขาดตัวนี้พี่น้อง แต่ว่าเป็นการฮั่ว ไป บ่าวเอื้อสิพาขึ้นแล้วบัดนี้ อันนี้หลักฮั้ว หลักฮั้วบ่าวเอื้อเอง ก็หลายหลักอยู่ สอง สอง สี่ หก เหลือหกหลักเอง อันนี้ไม้ในนานี่ ไม้ในนา สิไปเฮ็ดหลักฮั้วอยู่นาโคก บ่มีเงินซื้อ มีเงินซื้อก็สิซื้อเอาอันหลักฮั้วอันนี้แก่นๆ แล้วก็ไปฝังอยู่นาโคก อันนี้ทางที่เพิ่นเฮ็ดให้พี่น้อง โอ้ คือว่าเป็นโศกเบิดแท้เนาะ ฟังเขียดจีนาฮ้อง พู้น เสียงเขียดจีนาฮ้อง เอาล่ะพี่น้อง ถือว่าคลิปนี้ก็บ่าวเอื้อก็สิเก็บภาพบรรยากาศอยู่อันทุ่งไฮ่ทุ่งนา เอาท่อมาย้ายอยู่ทุ่งนา แล้วก็อัปเดตไฮ่นาให้เบิ่งเนาะว่าไฮ่นาขาดบ่ หรือว่าไฮ่นาเป็นจั่งใดเนาะ แต่ว่านาไฮ่นี้นะเต็ม น้ำนะเต็มเลย เพราะว่าท่อยังบ่ทันได้ฝังเนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี